ทุกตอนนี้ดีกว่าตอนที่เฮากำลังประสบความสำเร็จแล้วเฮามาทุกข์อืมมื้อนี้เฮาเอาความทุกข์ที่เฮามีออกออกมาใส่ก่อนออกมาเผชิญก่อน ทุกข์เพราะเฮาต้องมาทนตากแดดทุกข์เพราะต้องเฮามาย่างเจ็บแข้งปวดขาเจ็บตีน หิวน้ำเต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากเต็มไปด้วยความอดความทนอ่าขอบุญขอกุศลขอคุณงามความดีขอสิ่งเหล่านี้อ่าจากการที่เฮาได้มาสิ่งเหล่านี้ต่อไปเฮาปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เฮาได้สิ่งที่เฮาปรารถนาโดยเร็วโดยฉับพลันโดยอัศจรรย์นี่ให้ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้แสงแดดที่แผดเผาเฮาต่อให้มันแรงมันกล้าขนาดใดขอสาธุเด้อแสงแดดที่แผดเผาผู้ขาที่ว่ามันร้อนว่ามันแห้งว่ามันแรงว่ามันกล้าจนเฮ็ดให้เฮาต้องเหงื่อไข้ไหลนี่ขอให้บุญบารมีขอให้แสง ที่มันแผดเผาผู้ขาขอให้เป็นบุญบารมีขอให้ผู้ขาได้มีดวงตาเห็นธรรมความมืดมิดอันใดที่ ที่ดูอันแสงแห่งบุญของผู้ขาเขาบ่ฮอดเขาบ่ถึงก็ขอให้ ความบุญกุศลในการตากแดดในเครื่องนี้ขอให้มันสว่างไสวจนความมืดมิดคือบาปอกุศลนั้นหายไปจากหัวใจของผู้ขาเฮาอย่าเมื่อยซื่อๆอย่าล้าซื่อๆให้อธิษฐานเอามื้อใดที่เฮาแตะตากแดดที่มันร้อนมันกล้าแสงแดดมัน ร้อนมันแห้งเฮาก็อธิษฐานเอาสาธุเด้อขอให้ดวงไฟดวงสติดวงปัญญาของผู้ขาสว่างไสวร้อนแรงแผดเผากิเลสให้มอดไหม้ได้ในภพนี้ชาตินี้อันใดที่มันเป็นบุญอันใดที่มันเป็นกุศลอันใดที่มันเป็นสิ่งที่มันดีมันงามเฮาระลึกเอาระหว่างทางอย่าให้มันเมื่อยฟรีอย่าให้มันเจ็บฟรี ฮะเฮาเฮาต้องเอาสิ่งที่ เฮาเผชิญอยู่นั่นมาเป็น แรงอธิษฐานมาเป็นแรงสัจจะในการทำคุณงามความดีให้มันได้อ่าถึงแม้ว่าเฮาจะเมื่อยแน่นอนมันเมื่อยทุกคนนอกจากการที่เฮาได้ย่างมานี่เฮาได้ปฏิบัติบูชาแล้วเฮาก็ยังได้มาตั้งสัจจะตั้งแรงอธิษฐานตั้งความปรารถนาและเอาเครื่องที่เจ้าของเฮ็ดเป็นเหมือนกับเป็นพลังผลักดันเจ้าของให้ไปถึงความปรารถนาโดยเร็วโดยฉับพลันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยเห็นมาเฮาเฮ็ดจังซี่นี่คือเป้าหมายของแต่เฮาบ่มีผู้ใดย่างบ่เมื่อยดอกบ่มีผู้ใดตากแดดบ่ฮ้อนดอกมันทั้งเมื่อยมันทั้งฮ้อนเอาจริงๆแล้วเฮาเข้ามาอยู่ในสวนธรรมส่องใจพวกเฮาก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเฮาอยู่นำกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งเมื่อเฮาออกจากสวนธรรมส่องใจมาเผชิญอย่างนี้พวกเฮาบ่แม่นครอบครัวเดียวกันเด้ แต่พวกเฮาเป็น ไออวัยวะพวกเฮามีชีวิตเดียวกันใส่ลมหายใจเดียวกันเฮ็ดแบบเดียวกันทำเหมือนกัน พวกเฮาเป็นอวัยวะ ร่วมกันในร่างกายผู้หนึ่งตอนที่เฮาอยู่ในสวนธรรมส่องใจพวกเฮาอยู่นำกันเป็นครอบครัว พวกเฮาอยู่นำกันเป็นครอบเป็นครัวคอยเพิ่งพาคอยอาศัยผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนั้นแต่ว่าเมื่อเฮาออกมาเผชิญต่อความทุกข์ต่อความเมื่อยต่อความล้ามาเผชิญแบบนี้พวกเฮาเป็นเหมือนอวัยวะเหมือนเป็นร่างกายเดียวกัน คอย support ซึ่งกันและกัน เป็นเหมือนลมหายใจเดียวกันเพราะว่าหยังก็เมื่อยก็เมื่อยนำกันย่างก็ย่างนำกัน ผู้ใดเมื่อยผู้ใดเจ็บผู้ใดปวดเฮาก็ต้องคอยถ่าคอยเบิ่งคอยแง่งชะลอไปนำกัน เป็นเหมือนคนคนเดียวกันนี่คือสิ่งที่เฮาออกมาจากสวนธรรมส่องใจแล้วพวกเฮามามีชีวิตเดียวกัน เพื่อหยังเพื่อเป้าหมายที่อันเดียวกันออกมามีชีวิตเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกัน คนที่ปรารถนาแบบนี้มาหาได้หน่อยเฮาตั้งความปรารถนาไว้ทุกย่างก้าวทุกก้าวเดินของเฮาขอให้เป็นไปเพื่อการเหยียบย่ำเพื่อไปให้เป็นการตอกย้ำให้กิเลสตัณหานี่เบิดไปจากหัวจิตหัวใจเฮาทุกความเหน็ดทุกความเมื่อยทุกความล้าให้เป็นไปเพื่อการเหยียบย่ำกิเลสตัณหาของเฮาออกจากหัวจิตหัวใจเฮาทุกย่างก้าวและขณะที่มันกำลังเหยียบย่ำอยู่นี่ขอให้ทุกครั้งที่เหยียบย่ำกิเลสเป็นการเหยียบย่ำแล้วก็เป็นก้าวเดินไปสู่เส้นทางแห่งมรรคผลนิพพานเพื่อเฮาจะได้ฮู้ได้เห็นธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพนี้ชาตินี้ให้มันได้ เฮามีลมหายใจเดียวกันเฮามีชีวิตเดียวกันเฮามีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานอันใดเป็นการเกื้อกูลอันใดมันเป็นการอนุเคราะห์อันใดมันเป็นการแบ่งปันสติแบ่งปันปัญญาแบ่งปันอ่า เป้าหมายเพื่อจะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำซอยกันสร้างซอยกันเป็นจุดประเด็นเพื่อให้เฮาทุกคนได้มีความหวังให้ทุกคนมีศรัทธาเพื่อจะไปฮอดมรรคผลนิพพานนี่คือเป้าหมายของพวกเฮาทุกคนความเมื่อยความเจ็บความล้าของแต่ละคนมันบ่ได้มากมายมันบ่ได้น้อยมันบ่ได้แตกต่างกันหลายดอก อืมเฮามีชีวิตเหมือนกันอ่าเฮามีอันเดียวอันเป็นอันนึงอันเดียวกันขณะที่เฮาออกมาอยู่จังซี่พวกเฮาจะประคับประคองเฮาจงรักษาอ่าลมหายใจนี้ไว้เฮารักษาชีวิตเฮารักษาอวัยวะทุกส่วนจากมื้อนี้ไปจนฮอดพระธาตุพนมทุกคนเป็นเหมือนอวัยวะในร่างกายเดียวกันเฮาคอยกันประคับประคองเพื่อให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จคือได้ได้น้อมนำกายอันนี้ได้น้อมนำใจอันนี้ไปถวายเป็นพุทธบูชาแก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันได้ความเหน็ดเหนื่อยที่มีมันจะหายไปความเหน็ดเหนื่อยที่มีมันจะเบิดไปความเหน็ดเหนื่อยที่มีมันสิสลายลงไปเพราะว่าพวกเฮาได้เอาร่างกายอันนี้มาเฮ็ดประโยชน์สูงสุด คือการได้มาปฏิบัติบูชาและเอาร่างกายอันนี้เนี่ยมาเฮ็ดประโยชน์สูงสุดนั่นคือการได้ น้อมนำกายอันนี้มาปฏิบัติ น้อมนำกายอันนี้มาบูชาถวายแก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเกิดเป็นมนุษย์เพิ่นว่าบ่ฮู้ดอกว่าชีวิตของพวกเฮาทุกคนน่ะจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดใดจะเป็นพระราชาจะเป็นพระมหาจักรพรรดิเป็นนายพลนายพันอีหยังก็ตามบ่ฮู้ดอกว่าเขาสิมียศถาบรรดาศักดิ์จะมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนบนโลกใบนี้แต่ว่า จะมีสักกี่คน ที่จะได้เฮ็ดแบบเฮาจะมีสักกี่คนที่จะได้เฮ็ด เหมือนเสมอเหมือนพวกเฮาได้เอาร่างกายที่ว่า คนอื่นหวงแหนได้เอาร่างกายที่คนอื่นทนุถนอมได้ร่างกายคนอื่นที่เขาปกป้องเอามาปฏิบัติบูชาเอามาตากแดดตากในเอามาเจ็บเอามาปวด เพื่อเอาความเจ็บปวดนั้นเป็นเครื่องบูชาแก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในการก้าวเดินไปสู่มรรคผลนิพพานวันแล้ววันเล่ามือแล้วมือเล่าพวกเฮาประคับประคองมันมาด้วยใจที่อาจด้วยใจที่หาญด้วยใจที่พร้อมจะเสียสละแม้เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปพวกเฮาก็สิบ่ยอมแพ้ อืมฉะนั้นแล้วความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นพวกเฮาเอาสิ่งเหล่านั้น อย่าให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นพลังอย่าเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นเครื่องถดถอยอย่าเป็นเครื่องท้อถอยจงคิดว่าความเจ็บปวดนั้นพอเฮาเจ็บปวดมากกว่า อย่าว่าแต่ความเจ็บปวดตีนเลยหัวปตีนอยู่ไกลหัวใจพอเฮานี่ เฮ็ดความเพียรเนี่ยจนสามารถเอาเจ้าของเข้าไปอยู่ในปากเสือได้ แค่เฮาเจ็บตีนแค่เฮาเหยียบน้ำจงคิดว่าสิ่งที่พวกเฮากำลังเฮ็ดกำลังจะปกป้องพระพุทธศาสนา กำลังสิประกาศพระพุทธศาสนานี่ให้โลกนี้ได้รู้ให้คนที่เฮารู้จักได้รู้ว่าธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดีส่ำใด ทหารกล้าปกป้องแผ่นดินทหารกล้าปกป้องอธิปไตยไว้ให้พวกเฮาได้อยู่ได้กิน ได้อยู่กินสบายบ่ต้องไปนอนหลบระเบิดบ่ต้องไปยอมหลบระปืน ฮู้บ่ทหารกล้าเขาเฮ็ดหยังแน่เขาเหยียบกับระเบิดแขนขาดขาขาดเขาต่อสู้เพื่อปกป้องเอกราชไว้ให้ประเทศนี้พวกเฮากำลังปกป้องถ้ำเจ็บตีนปวดขา นิ้วพองแค่นี้ปกป้องพระพุทธศาสนาแค่นิ้วพองส่ำนี้มันเฮ็ดบ่ได้บ่ถ้าเจ็บส่ำนี้มันเฮ็ดบ่ได้บ่ถ้าจะปกป้องสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันงาม สิ่งที่มันยิ่งใหญ่เพิ่นบอกว่าศาสนาเนี่ย ยากที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ยากแสนยากก็จะเกิดพระพุทธก็จะเกิดพระธรรมก็จะเกิดเป็นพระสงฆ์ตอนนี้เฮาได้รู้แล้วว่าคุณของพระธรรมพระสงฆ์ดีส่ำใดมันสามารถน้อมนำสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วมาปฏิบัติบูชาสามารถปิดประตูนรกก็ได้ สามารถไปมรรคผลนิพพานก็ได้ สามารถบ่เฮ็ดให้เฮาบ่ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกายก็ได้แล้วเฮารู้แล้วว่าคุณของพระพุทธศาสนาดีส่ำใดเฮารู้แล้วก็ว่าของคุณของพระพุทธศาสนาประเสริฐส่ำใด พวกเฮากำลังจะปกป้องมันจะปกป้องศาสนานี้ไว้ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานไว้ให้เป็นที่เพิ่งของลูกของหลานพวกเฮา เฮาบ่ได้ไปเหยียบกับระเบิดแขนขาดขาขาดเฮาบ่ได้เอาชีวิตไปแลก เหมือนทหารกล้าที่เขาปกป้องแผ่นดินแค่พวกเฮากำลังเจ็บขาแค่ที่เท้าโพง แค่ตีนโพงแค่ปวดขานอนตื่นขึ้นมือสองมือเดี๋ยวมันก็เศร้า ถ้านี่เจ็บแค่นี้แล้วมันเป็นการปกป้องสิ่งที่ยิ่งไง สมควร อืมสมควรเจ็บเพราะหยังว่าติมันยิ่งใหญ่เด้ศาสนานี่ ถ้าจะปกป้องอีหยังเราเราบ่เจ็บบ่ปวดถ้าถ้าจะปกป้องอีหยังสักอย่าง เราสิบ่รู้สึกอีหยังเลยมันว่ามันเป็นการปกป้องถ้าจะปกป้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ต้องมีแรงกระทบอืมถ้าเฮากำลังเฮ็ดสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันงามสิ่งที่มันยิ่งใหญ่รู้ทั้งรู้ว่าร่างกายอันนี้ มันบ่แม่นของเฮาอย่างเที่ยงแท้แน่นอนมันเจ็บบ้างมันปวดบ้าง อืมจงเอาพลังของความเจ็บความปวดนั้นมาเป็นพลังใจในการก้าวเดินบ่แม่นว่ามาเป็นความห่อเหี่ยวมาเป็นความท้อถอยบ่แม่นว่าเอามาเป็นความ น้อยเนื้อต่ำใจต้องเอามาเป็นพลังในการก้าวเดินมันเจ็บอืมแต่เจ็บเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนามันเจ็บเพื่อมอบกายถวายชีวิตให้แก่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเจ็บอ่า เพราะว่าเฮากำลังปฏิบัติบูชา แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยให้ใจมันเป็นพลังที่อาจหาญมันจะได้ก้าวเดินด้วยความ ปิติมันจะก้าวเดินด้วยความ กล้าหาญ ชาญชัยในการที่จะไปให้มันฮอดเส้นชัยและก็เป้าหมาย พวกเฮามีโอกาสได้เฮ็ดนะบ่แม่นว่า ทุกคนบนโลกใบนี้จะมีโอกาสได้เฮ็ดเหมือนพวกเฮาพวกเฮาได้เฮ็ดพวกเฮาได้ทำพวกเฮาได้สร้างจงภาคภูมิใจในการกระทำของเจ้าของในแต่ละมื้อแต่ละเว้นจะเป็นอิหยังก็ตามทานศีลอันใดก็ตามที่เฮาได้ระหว่างทางเฮาจงภาคภูมิใจแล้วเฮาก็ปิติในการกระทำของพวกเฮาทุกคนสุดท้ายปลายทางแล้ว มันบ่ได้อิหยังเลยมันบ่มีอิหยังเลย ถ้าเฮาบ่เกิดความอิ่มถ้าเกิดบ่เกิดความเอิบถ้าบ่เกิดความปิติยินดีกับสิ่งที่เจ้าของทำในมื้อนี้ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะเป็นคุณใหญ่สิ่งที่จะเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เฮาต้องปลาบปลื้มเฮาต้องยินดีเฮาต้องพึงพอใจในการกระทำของพวกเฮาด้วยความอิ่มเอิบเบิกบาน ในการกระทำในมื้อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนที่เฮายังตากแดดจากนายปวดแข้งปวดขามาเอาขอบุญนั้นมาให้พวกเฮาทุกคน ได้ อาอานิสงส์ได้ยังได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็อนุโมทนาบุญกับ โยมพ่อโยมแม่บ้านนี่เนาะที่ได้มาสร้างหม่องอยู่หม่องเซาเนาะยายเนาะคนละเล็กคนละน้อยได้มาเพิ่งพาอาศัยบุญอันใดก็ตามที่ พวกครูบาได้มาก็ขอแบ่งบุญให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ใดมาเฮ็ดมาสร้างสุคนนั่นล่ะอยู่นี่ก็ดีบ่อยู่นี่ก็ดีอ่ายังอยู่บนโลกนี้ก็ดีหรือว่าละจากโลกนี้ไปแล้วก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้จากการบำเพ็ญเพียรอ่ามาก็ให้ทุกคนได้ไปอ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาบุคคลใดตกทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์บุคคลใดสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปเนาะให้ สุดท้ายปลายทางแล้วอ่าให้เฮาทุกคนอ่าเฮาบ่มีสิ่งอื่นสิ่งใดเป็นที่พึ่งเป็นสรณะได้ดีซ้ำอ่าเอาเจ้าของมามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐอ่า นี่แหละคือสิ่งที่เฮาได้ได้ดีกว่าคนอื่นเฮามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแล้วจงเอาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ว่าดีที่ว่าเลิศที่ว่าประเสริฐองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งประสูติมาบนโลกใบนี้ประกาศก้าวประกาศก้องว่าเราคือผู้โลดเราคือผู้ เก่งเราคือผู้ประเสริฐสุดเฮามาเฮ็ดความ เลิศความเก่งความประเสริฐนั้นมาอยู่ในหัวจิตหัวใจเจ้าของให้มันได้คือน้อมนำนำเอาธรรมคำสอนผู้เก่งผู้เลิศผู้ประเสริฐมาปฏิบัติขัดเกลาเจ้าของจนให้เจ้าของได้ไปเป็นบุคคลผู้ประเสริฐคนประเสริฐบ่ประเสริฐคนประเสริฐเขาวัดกันอยู่หม่องใดเขาเบิ่งหม่องใดคนประเสริฐคือบุคคลผู้ที่จะกล้าหาญผู้ที่จะอาจหาญยืนอยู่เหนือกิเลสนี่เขาเอิ้นว่าคนประเสริฐสามารถที่จะอยู่เหนือกิเลสตัณหาได้อยู่อยากได้อยู่เหนือความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่เหนืออารมณ์ที่จะไปโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทผู้อื่นอ่าสามารถเมตตาให้อภัยผู้อื่นได้อย่างบ่มีประมาณนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนประเสริฐอืมเป็นบุคคลผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้อภัยบุคคลอื่นที่เขากำลังทำลายเจ้าของได้มีเมตตาแก่บุคคลอื่นได้ตลอดเวลานี่เขาเอิ้นว่าคนประเสริฐนี่แหละคือความประเสริฐของคนเฮานี่คือความยิ่งใหญ่ของคนความยิ่งใหญ่บ่แม่นว่ามีอาวุธบ่แม่นว่ามีศาสตรา ที่สามารถทำลายล้างโลกได้บ่แม่นแต่ว่าความยิ่งใหญ่ของคนคือการมีเมตตาคือการรู้จักให้อภัยคนอื่นโลกใบนี้มัน มันแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันผลิตอาวุธผลิตศาสตรามากก็แค่เอาไว้ตอบสนองกิเลสเจ้าของอืมเห็นบ่อ่าไว้ตอบสนองกิเลสเจ้าของมองใดบ่พอใจก็เอาไปทำลายเขามองใดบ่พอใจก็ไปทำลายเขาเห็นบ่เอาไว้ตอบสนองกิเลสเอาไว้ตอบสนองตัณหาเราว่าเจ้าของเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วบ่แม่นอืมคนที่ยิ่งใหญ่อีหลีคนที่ประเสริฐอีหลีอ่าบ่แม่นว่าสามารถทำลายล้างอีหยังได้ดังอกดังใจเจ้าของแต่กลับกันเป็นการเมตตากับผู้อื่นได้มันบ่มีประมาณพวกเขาทำลายล้างนะมีอาวุธนิวเคลียร์มีหยังก็ตามถ้าจะทำลายอีหลีมันก็ทำลายล้างได้แก่แต่โลกแต่ว่ามื้อใดที่เฮามาปฏิบัติบนเส้นทางแห่งคุณงามความดีบนเส้นทางแห่งบุญกุศลพระพุทธเจ้าว่าด้วยอำนาจของคุณพระพุทธของคุณพระธรรมของคุณพระสงฆ์ที่เฮาน้อมนำมาปฏิบัติตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีอย่าว่าแต่ทำลายล้างโลกเนี่ยมันทำได้ล้างได้แม้กระทั่งสามแดนโลกธาตุนี่ให้ลาบเป็นนากองได้อ่าเฮาสามารถทำลายล้างได้ฮอดสามแดนโลกธาตุนี่คือธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทำลายล้างในที่นี้บ่แม่นว่าทำลายล้างจนบ่มีโลกใบนี้ให้อยู่บ่มีสามแดนโลกธาตุนี้ให้อยู่แต่กลับกันมันจะทำลายล้างภพทำลายล้างชาติที่จะต้องเฮาต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนโลกธาตุนั้นบ่ให้มีหม่องเฮาต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกเลยนี่คือคุณอันประเสริฐของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาวุธหรือสาตาบนโลกใบนี้อย่างน้อยๆก็ทำลายล้างสิ่งที่เจ้าของบ่มักได้ซื่อๆ แต่ ธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทำลายล้างได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสิ่งที่รักทั้งสิ่งที่ชอบทั้งสิ่งที่ถูกทั้งสิ่งที่ผิดทั้งสิ่งที่ดีทั้งสิ่งที่ชั่ว มันสามารถทำลายล้างได้ทั้งสามแดนโลกธาตุนี้บ่มีหม่องใดไปก่อภพก่อชาติให้เฮาได้อีกเลยนี่คือความยิ่งใหญ่นี่คือความประเสริฐของคนจะกล้าพอบ่ที่จะทำลายล้างกิเลสตัณหาเจ้าของจะกล้าพอบ่ที่จะทำลายล้างความยึดถือโตยึดถือตนเจ้าของ นี่คือสิ่งที่งดงามนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่อ่านี่คือสิ่งประเสริฐของการเกิดเป็นมนุษย์พวกเฮามีโอกาสแล้วจงน้อมเจ้าของจงเอาเจ้าของเข้าไปอยู่ในหม่องประเสริฐนั้นเสียโดยการน้อมนำเอาทานศีลภาวนามาปฏิบัติเจ้าของให้เจ้าของเป็นคนดีให้มันได้เมื่อใดที่เฮาเป็นคนดีอ่าเมื่อใดที่เป็นคนดีการเป็นคนดียังมีผลมีผลหยังผลของการเป็นคนดีคือความสุขจะได้ตอบแทนเข้ามาเบื้องต้นเมื่อใดที่เฮาดีมากขึ้นดีมากขึ้นสุขมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายปลายทางเฮาก็จะได้ไปถึงที่สุดแห่งความดีแล้วก็จะได้ไปถึงที่สุดแห่งบุญกุศลเนี่ยเห็นบ่ที่สุดแห่งความดีและก็ที่สุดของบุญกุศลคือหยังอืมอ่าคือบรมสุขคือมรรคผลนิพพานที่จะได้ตอบแทนกลับขึ้นมาอ่าอย่าอย่า อย่าย่านอย่ากลัวในการให้คุณงามความดีอย่าย่านอย่ากลัวในการที่จะเฮาจะต้อง เผชิญกับทุกข์บ่มีอีหยังน่าเผชิญซ้ำทุกข์ดอกความทุกข์อืมเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่งามเผชิญกับความสุขก็อยู่ได้ก็แค่กับโลกใบนี้วนเวียนอยู่กับโลกใบนี้เมื่อใดที่เฮาเผชิญกับทุกข์แล้วเฮายังสงบแต่เฮายังตั้งมั่นแต่เฮายังบ่หวั่นไหวต่อปฏิปทาความ มุ่งมั่นของเจ้าของอยู่นั่นนั่นมันคือสิ่งดีสิ่งงามแม้แต่ความทุกข์มาบีบคั้นเฮามากมายขนาดใดความเจ็บความปวดความทนทุกข์กายความทนทุกข์ใจมาบีบคั้นเฮาขนาดใดเฮายังบ่หวั่นไหวใจยังซื่อตรงใจยังหนักแน่นในมรรคผลนิพพานมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องได้มรรคผลนิพพานแน่นอนเป้าหมายสูงสุดของพวกเฮาทุกคนเป้าหมายสูงสุดของทุกดวงจิตคือมรรคผลนิพพานแต่ว่าเป็นหยังคนคือบ่ฮอดเพราะความลังเลเพราะความสงสัยเพราะความบ่หนักแน่นในเป้าหมายของเจ้าของแน่นอนทุกคนเกิดมาอ่าเมื่อมีความทุกข์แน่ก็ย่านก็หวาดก็กลัวทุกข์ขนาดใดวะติพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเฮามันย่านความทุกข์อ่าทุกข์ขนาดใดเจ็บขนาดใดปวดขนาดใดมันจังตาย ถ้าเฮาบ่ลองมาฝึกถ้าเฮาบ่ลองมาหัดถ้าเฮาบ่ลองมาอบรมเจ้าของอ่าจะได้แต่มรรคจะได้แต่ผลแต่ว่าบ่ลองมาให้ร่างกายนี่มาทนต่อทุกข์อ่าเฮาบ่เคยเผชิญทุกข์อย่าลืมนะว่าความตายของเฮาทุกคนมันเกิดขึ้นกับเฮาทุกคนแต่ว่ามันเจ็บขนาดไหนมันจังตายถ้าเฮาบ่มาเรียนรู้ความเจ็บปวดเลย เฮาสิทำใจบ่ได้ต่อความเจ็บความปวดอันนั้นอ่าเฮาสิเป็นบุคคลผู้โอดควรเฮาจะเป็นบุคคลผู้อ่าอ่อนโอดควรโหยหาอ่าเพราะว่าทนต่อความทุกข์นั้นบ่ได้อ่าแต่ว่าบุคคลไหนมาฝึกมาปฏิบัติอ่าให้ใจเจ้าของตั้งมั่นในมรรคผลนิพพานแล้วเอาใจเจ้าของไปจดจ่อต่อความทุกข์เอาใจเจ้าของไปเรียนรู้ในความทุกข์เอาใจเจ้าของไป พิจารณาให้เห็นอยู่ความทุกข์ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอยู่เนืองๆนี่คือสิ่งที่อาจหานี่คือสิ่งที่น่าเผชิญอย่างยิ่งเพราะการเผชิญสิ่งเหล่านี้จะนำพาให้ได้เฮาได้ไปสู่ มรรคผลนิพพานเฮาสุคนมีทุกจิตทุกดวงจิต มีเป้าหมายคือมรรคผลนิพพานแต่บุคคลที่บ่ฮอดฟังบ่ฮอดฟ้าบ่ฮอดมรรคผลนิพพานเพราะว่าทนต่อความทุกข์บ่ได้ย้านเจ้าของทุกข์ก็เลยพยายามวิ่งหนีความทุกข์ บ่เลยบ่ได้ ก้าวผ่านความทุกข์บ่ได้จักเทื่อเพราะว่ามัวแต่วิ่งหนีความทุกข์บ่เคยเผชิญหน้ากับมันเมื่อความทุกข์มาบ่เคยเผชิญหน้ากับความทุกข์ก็เลยบ่รู้ว่า เบื้องหลังความทุกข์คือบรมสุขอันยิ่งใหญ่เฮาบ่เคยเผชิญทุกข์ เพราะพวกเฮาพากันมีแต่แล่นหนี แต่ว่าบุคคลใดที่สามารถทนต่อทุกข์ได้จนความทุกข์นั้นดับลงไปได้เขาจะได้ก้าวผ่านความทุกข์นั้นไปได้เขาจะได้เข้าไปสู่ความเป็นบรมสุข เฮาทั้งหลายย้าน ย้านความทุกข์มีแต่สิแล่นหนี พระพุทธเจ้าบอกว่าคนแล่นหนีความทุกข์บ่ดุจแล่นหนีเงาเจ้าของบ่มีทางหนีพ้นแต่คนนักปราชญ์ทั้งหลายนักปราชญ์ผู้มีสตินักปราชญ์ผู้มีปัญญาเมื่อเผชิญต่อความทุกข์เขาสิอดทนเขาสิตั้งมั่นเขาสิเด็ดเดี่ยวเขาสิแน่วแน่จนความทุกข์นั้นแสดงความ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเขาเห็นว่าบ่เที่ยงเป็นทุกข์บ่มีโตมีตนเมื่อมันบ่เที่ยงเมื่อมันเป็นทุกข์บ่มันบ่เป็นมีโตมีตนเมื่อความทุกข์ดับลงแน่นอน ความมืด ความมืดดับลงความสว่างก็ย่อมมาแทนแสงสว่างมากเมื่อใดความมืดก็ย่อมหายไปฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อความทุกข์ในใจเฮาดับลงไปแน่นอน ความสุขก็ย่อมปรากฏขึ้นแก่จิตดวงนี้ เฮาทุกคนพยายาม อดทนตั้งมั่นเรียนรู้ความทุกข์เผชิญหน้ากับความทุกข์จนความทุกข์นั้นดับแล้วเฮาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เจ้าของปรารถนานั้นคือมรรคผลนิพพาน มันจะปรากฏอยู่เบื้องหลังแห่งความทุกข์เสมออ่าความสุขกับความทุกข์เป็นของคู่กันถ้าบุคคลใดสามารถอดทนเห็นความสุขบ่เที่ยงอดทนเห็นความทุกข์บ่เที่ยงได้บุคคลนั้นย่อมได้ สิ่งที่ประเสริฐคือวิมุตติสุข ซึ่งจะเป็นที่มาของมรรคผลนิพพานสืบต่อไปนั่นล่ะเนาะในเฮาทุกคนฝากไว้เว้าสู่ฟัง สาธุสาธุ